สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ตัดไหลฟาโรห์นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยปลายไหลฟาโรห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกันเลยค่ะ มาหนูขยับเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ๆนี่นะคะนี่
ตรงไหน
เห็นไหมคะ เราก็แหวก แหวกไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ตัดตรงนี้เลยนะคะนี่ นี่นะคะ ตัดเข้าไปตรงช่วงนี้เลยนะคะ นี่ ชึบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหม นี่ แล้วเราก็ทาปูนแดงเลยค่ะ ป้ายปูนแดงไปก่อนเนาะ ป้ายปูนแดงไปก่อน นี่ ป้ายปูนแดงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ เอ่อ ทำการยก ยกไหลออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา เราจะนำไหลเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆไป ไปชำต่อเนาะ รากเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็จะเอา ปลายไหลนะคะเพื่อนๆ ปลายไหลนะคะ นี่เป็น จก วิธีการจกปลายไหลนะคะ นี่ เพื่อที่จะไม่ให้เขาช้ำมากนะคะ นี่ เห็นไหมคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็นำเจ้าไหลฟาโรห์เนี่ยนะคะ เพื่อนๆมาลง ปลูกเลยค่ะ นี่เห็นไหม ลงวางปลูกเลยนะคะ นี่ นิดนึง แล้วก็เอา ใบฉ่ำฉาที่เราหมักไว้นะคะ เตรียมไว้ปลูกเขาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ มากบๆไว้เนาะ นี่ ดินผสมใบฉ่ำฉานะคะ นี่เขามีปลายไหลออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นปลายไหลเขานะคะ เนาะ เราก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้สแฟกนัมมอสนะคะเพื่อนๆ ที่เรา แช่น้ำยาเร่งรากไว้นะคะ ก็โปะโปะเข้าไว้นะคะ โปะหน้าดินไว้เนาะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โปะลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเขานะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งรอให้เขา แตกใบตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมตรงที่เขาท้องเนี่ยค่ะแตกใบตรงนี้แล้วก็พอเขาติดตัวดีๆแล้วก็จะนำเขาอะค่ะเพื่อนๆมาปลูกในวงตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เรามาแยกไหลฟาโรห์กันนะคะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ